ก่อนอื่นนะครับพี่น้องขอเสนอวิธีสามีเบื่อเนี่ยแก้ยังไงผมเองก็แน่นอนอย่างยิ่งผมก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยเวลาจะแก้ปัญหาอะไรทุกอย่างเลยนะเกี่ยวกับครอบครัวหรือเกี่ยวกับปัญหาใดก็ตามให้มุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับแรก ดูอาที่จะให้ต่อไปนี้เป็นดูอาของภรรยาที่จะขอให้แก่สามีรักสามีมากไม่อยากจะให้สามีเนี่ยเบื่อให้ขอดูอาบทนี้เพราะดูอาบทนี้เนี่ยเป็นดูอาตรงๆเลยนะขอให้อัลลอฮ์ปลดเปลื้องความเบื่อหน่ายและก็ความขี้เกียจเนี่ยออกไปจากสามีโดยอ่านอย่างนี้นะครับว่าอัลลอฮุมมักชิฟอันซาจีกุลละมะลาลินวะกะซาลินโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดปลดเปลื้องทุกๆความเบื่อหน่ายและก็ความขี้เกียจออกไปจากสามีของข้าพระองค์ด้วยเถิดไม่จำเป็นต้องขอภาษาอาหรับขอภาษาไทยตรงนี้แหละขอที่พึ่งขอความเมตตาขอความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกอย่างเนี่ยเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ยสำหรับผู้ศรัทธาพี่น้องจำไว้นะต้องทำใจมุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับแรกให้ความสำคัญกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นเมื่อสามีเบื่อแล้วเนี่ยนะครับดุอาบทนี้ขอเลยนะครับอัลลอฮุมมักชิฟอันซาจีกุลละมะลาลินวะกะซัลโอ้อัลลอฮฺได้โปรดปลดเปลื้องทุกๆความเบื่อหน่ายและก็ความขี้เกียจออกไปจากสามีของข้าพระองค์ด้วยเถิดมีอุลามะท่านหนึ่งพูดเรื่องเบื่อเนี่ยได้ดีมากเขาบอกว่าถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยรู้จักความรักด้วยเนื้อแท้ของมันแล้วจะไม่มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นเลยแม้แต่วินาทีเดียวอันนี้เป็นคำพูดที่เป็นปรัชญาหน่อยๆถ้าหากว่ารู้เนื้อแท้ของความรักที่แท้จริงแล้วเขาจะไม่รู้จักความเบื่อหน่ายแต่อันนี้มันก็เป็นคำพูดไม่ใช่อุลามะทางด้านศาสนานะเป็นอุลามะเป็นนักปรัชญาเป็นนักจิตวิทยาอะไรก็ตามนะครับก็พูดเอาไว้แต่มันก็มีความจริงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดทุกๆความรักมันก็มีแหละถ้าเกิดไม่ได้วางอยู่บนเรื่องของศาสนาแล้วมันก็มีเบื่อนะครับ